พรผู้สร้างสวัสดีค่ะ วันนี้ที่บ้านพรผู้สร้างมีโอกาสได้ต้อนรับน้องๆ จากโรงเรียนวัดบางแหวน ตำบลปากคลอง อำเภอประทิว จังหวัดชุมพร ซึ่งในวันนี้น้องๆ จะมาทัศนศึกษาเรียนรู้ เศรษฐกิจพอเพียงตามแนวพระราชดำริของในหลวงที่บ้านพรผู้สร้างค่ะ เมื่อน้องๆ เดินทางมาถึงบ้านพรผู้สร้างแล้ว ก็ขอเชิญน้องๆ เข้าไปด้านในได้เลยนะคะ ภายในของบ้านพรผู้สร้างมีพี่เลี้ยงและวิทยากรคอยต้อนรับน้องๆ อยู่ค่ะ น้องๆ ที่มาถึงแล้วก็จะได้รับน้ำกันคนละ1ขวด เพื่อเอาไว้จิบทานระหว่างทำกิจกรรมนะคะ และเมื่อน้องๆ พร้อมกันแล้ว ก็เข้าไปยังอาคารอเนกประสงค์บ้านพรผู้สร้าง เพื่อเปิดกิจกรรมอย่างเป็นทางการได้เลยค่ะ น้องๆ ดูสนุกสนานตั้งแต่ก่อนเริ่มกิจกรรมเลยนะคะ เอาละค่ะ เมื่อน้องๆ เดินทางมาถึงอาคารอเนกประสงค์บ้านพรผู้สร้างแล้ว น้องๆ ก็จะได้พบกับเก้าอี้ที่พี่ๆ เตรียมเอาไว้ต้อนรับน้องๆ นะคะ สามารถเข้าไปนั่งกันได้เลยค่ะ ภายในอาคารอเนกประสงค์นี้ น้องๆ ก็จะได้ทำความรู้จักกับพี่ๆ และวิทยากรที่จะมาดูแลน้องๆ นะคะทำความรู้จักกันไปแล้วก็ได้เวลาไปชิม ชม ดม และสัมผัสกับผักไร้สารบ้านพรผู้สร้างค่ะ ผักชนิดแรกเรามาเริ่มกันที่ถั่วขอนะคะ จากนั้นเราก็จะไปต่อกันที่ซุ้มเสาวรสค่ะ ซุ้มเสาวรสของเราตอนนี้กำลังออกผลและเริ่มทยอยสุกแล้วนะคะ น้องๆ ต่างก็สนุกสนานกับการช่วยกันเอาผลไม้ลงมา เพื่อลองชิมค่ะ เมื่อได้ผลไม้มาแล้วก็ลองชิมกันเลยนะคะ เสาวรสสดๆ จากต้นรสชาติเป็นยังไง ดูได้จากสีหน้าของน้องๆ เลยค่ะ ต่อจากซุ้มเสาวรสเราจะไปชมนาข้าวกันนะคะ ถัดจากนาข้าวก็จะเป็นเล้าเป็ดไข่และไก่ไข่อารมณ์ดี เราเข้าไปชมกันเลยดีกว่าค่ะ ว่าเป็ดไข่ไก่ไข่อารมณ์ดีที่บ้านพรผู้สร้าง เราเลี้ยงกันอย่างไร นอกจากจะมาดูไก่แล้ว เรายังมาเรียนรู้วิธีการเลี้ยงไก่แบบอินทรีย์กันด้วยนะคะ เราจะให้น้องๆ ได้คุ้นเคยกับน้องไก่ด้วยการสัมผัสกับแม่ไก่ของเราก่อนที่จะให้น้องๆ ไปเก็บไข่ไก่ในเล้าค่ะ ส่วนอันนี้เป็นตัวอ่อนของแมลงวันลาย ซึ่งเป็นอาหารเสริมโปรตีนให้กับน้องไก่ที่บ้านพรผู้สร้างค่ะ โดยเราจะเลี้ยงแมลงวันลายเอาไว้ เพื่อให้ออกไข่กลายเป็นหนอนให้กับน้องไก่ได้กินนะคะ ได้เวลาไปเก็บไข่ในเล้ากันแล้วค่ะ เรามาเก็บไข่ไก่สดๆ จากในตะกร้ากันเลยนะคะ ไข่ที่น้องๆ ได้มา ก็เอามาวางเรียงเอาไว้ในแผงไข่ให้สวยงามค่ะ ออกจากเล้าเป็ดและเล้าไก่ของบ้านพรผู้สร้าง เราก็จะเดินไปดูดม ชมและสัมผัสกับผักไร้สารของบ้านพรผู้สร้างกันต่อค่ะ อันนี้เป็นตะไคร้หอมนะคะ น้องๆหลายคนชอบมากๆเลยค่ะ ระหว่างทางก็ยังมีสิ่งที่น่าสนใจอีกมากมาย ไม่ว่าจะเป็นรถไถที่บ้านพรผู้สร้างใช้ไถนากันอยู่ณปัจจุบัน หรือแม้แต่พืชพันธุ์ต่างๆ ที่ออกดอกออกผลอยู่ทั่วทุกที่ภายในบ้านพรผู้สร้าง ตรงนี้เป็นแปลงดอกทานตะวันที่กำลังจะได้เวลาเก็บเกี่ยวแล้วนะคะ เป็นดอกทานตะวันที่สามารถนำเมล็ดมาทานได้ค่ะ เรามาลอดซุ้มบวบกันต่อเลยนะคะ อันนี้เป็นบวบหอมค่ะ นอกจากบวบหอมแล้วก็ยังมีน้ำเต้าขวด น้ำเต้าเซียน ที่เราปลูกเป็นซุ้ม ให้ความสวยงามและความร่มรื่นกับสวนของเรา ใกล้ๆกันก็ยังมีมะนาว ซึ่งมะนาวที่บ้านพรผู้สร้างรสชาติดีมากๆ น้องๆต่างก็ติดใจกันทั้งนั้นเลยค่ะ อร่อยแค่ไหนก็มาดูกันเลยค่ะ เป็นยังไงคะ มะนาวของบ้านพรผู้สร้าง อร่อยถูกใจน้องๆใช่ไหมคะ น้องๆชิมกันไปแล้ว ถึงเวลาของคุณครูลองชิมกันบ้างแล้วล่ะค่ะ พืชพันธุ์ของบ้านพรผู้สร้างเรามีหลากหลายมากๆเลยนะคะ ยกตัวอย่างเช่นบวบงูนี้ ก็เอามาทานสดอร่อยมากๆ เราจึงให้น้องๆได้ลองชิมกันค่ะ เดินชมกันมาจนรอบสวนแล้ว ได้เวลาเข้าแปลงผักไร้สารบ้านพรผู้สร้างแล้วค่ะ ช่วงนี้กะหล่ำปลีกำลังห่อหัวเลยนะคะ ถือโอกาสให้น้องๆได้ชิมกะหล่ำปลีไร้สารบ้านพรผู้สร้างไปด้วยเลยค่ะ นอกจากกะหล่ำปลีเรายังมีผักกาดหอม ให้น้องๆได้ลองชิมกันด้วยนะคะ ต่อมาเราจะไปเรียนรู้วิธีการใช้ว่านหางจระเข้กันค่ะ ว่านหางจระเข้เป็นพืชที่มีประโยชน์มากๆ เพียงแค่รู้วิธีใช้ก็จะเป็นประโยชน์แก่น้องๆเองค่ะ แปลงต่อมาเราไปกันที่แปลงกุ้ยช่ายนะคะ หลายคนรู้จักขนมกุ้ยช่าย แต่ไม่เคยเห็นเลยสักครั้งว่าต้นของมันเป็นอย่างไร แปลงใกล้ๆกันก็ยังมีจิงจุยช่าย ซึ่งเป็นพืชที่มีประโยชน์และดีต่อสุขภาพมากๆเลยค่ะ แม้แต่ดอกไม้ที่บ้านพรผู้สร้างก็สามารถเด็ดมาชิมได้นะคะ นี่คือดอกอัญชันสีม่วง ที่ให้น้องๆได้ลองเด็ดชิมกันค่ะ อันนี้เป็นถั่วพูนะคะ ใครที่ชอบทานผักเป็นพิเศษต้องถูกอกถูกใจกับกิจกรรมของเราอย่างมากเลยล่ะค่ะ ผักของเรายังไม่หมดแต่เพียงเท่านี้นะคะ น้องๆยังได้ชิมดอกขจร หรือดอกสลิดซึ่งเป็นผักตามฤดูกาลที่บ้านพรผู้สร้างปลูกเอาไว้อีกด้วยค่ะ ร้านผักข้างๆ ก็เป็นร้านผักที่เรียกว่ายอดยองนะคะ น้องๆลองชิมกันเลยค่ะ ว่ารสชาติเป็นยังไง น้องๆบางคนติดใจในรสชาติของดอกขจร เอาค่ะ พี่ๆหาเจอแล้วน้องๆมาเอาไปชิมกันได้เลยนะคะ ทานผักกันมาก็เยอะแล้ว เรามาล้างปากกันด้วยอ้อยสดๆ จากในสวนที่คุณลุงสมัยบ้านพรผู้สร้าง ควันเอาไว้ให้น้องๆนะคะ จบกิจกรรมการดู ดม ชม และสัมผัสกับผักไร้สารบ้านพรผู้สร้างกันไปแล้ว เราไปล้างไม้ล้างมือแล้วมารับอาหารเบรก เอาไปทานก่อนได้เลยค่ะ อาหารเบรกของน้องๆในวันนี้ เรามีพิซซ่าอร่อยๆ ทานคู่กับน้ำสมุนไพรอย่างน้ำอัญชันมะนาว ให้น้องๆได้ทานกันค่ะ ระหว่างนี้เราจะให้น้องๆได้พักผ่อนกันตามอัธยาศัยนะคะ น้องๆสามารถไปอุดหนุน ร้านขนม น้ำ และอาหารว่างต่างๆ ของน้องๆโฮมสคูลบ้านพรผู้สร้างได้ค่ะ เพราะนี่เป็นอีกหนึ่งฐานการเรียนรู้ของเด็กๆโฮมสคูลบ้านพรผู้สร้างนะคะ เป็นตลาดเล็กๆ ที่สร้างอาชีพ สร้างการเรียนรู้ให้กับน้องๆ เด็กๆโฮมสคูลบ้านพรผู้สร้าง ซึ่งรายได้ทั้งหมดก็เป็นทุนการศึกษาในการสร้างอาชีพ สร้างรายได้ให้แก่น้องๆแต่ละคนค่ะ พักเบรกเสร็จแล้วเราไปลุยกันต่อเลยนะคะ ฐานต่อมาของน้องๆ จากโรงเรียนวัดบางแหวน นั่นก็คือฐานการทำปุ๋ยหมัก และปุ๋ยโบกาชิของบ้านพรผู้สร้างค่ะ อันนี้เป็นปุ๋ยหมักเศษอาหารนะคะ ซึ่งวิทยากรจะอธิบายวิธีทำและระยะเวลาในการหมักให้น้องๆอย่างละเอียด น้องๆสามารถกลับไปทำได้ที่บ้านและที่โรงเรียนเลยค่ะ ต่อมาวิทยากรของเราได้พาน้องๆ ไปชมปุ๋ยโบกาชิ ซึ่งเป็นปุ๋ยที่มีระยะเวลาในการหมักน้อยที่สุดในปัจจุบันนะคะ ออกจากฐานการทำปุ๋ยหมัก เรามาให้อาหารปลา ซึ่งเป็นปลาทับทิม สีสันสดใสน่ารักแบบนี้เลยค่ะ น้องๆมารับอาหารปลากันไปคนละหนึ่งกำมือ เอาไปให้น้องปลากันได้เลยนะคะ ให้อาหารปลาเสร็จแล้ว เราก็จะไปให้อาหารกระต่ายกันต่อค่ะ ก่อนจะไปให้อาหารกระต่าย ก็ต้องมีอาหารติดไม้ติดมือไปให้น้องกระต่ายใช่ไหมคะ เรามาเก็บผักบุ้งกันไป คนละ2-3ต้น เพื่อเอาไปให้น้องกระต่ายกินกันดีกว่าค่ะ พร้อมแล้วก็ไปที่จุดชมกระต่ายกันเลย ภายในจุดชมกระต่ายของบ้านพรผู้สร้าง นอกจากน้องกระต่ายแล้วยังมีหนูแกสบี้ หนูขวัญ เม่นแคระและไก่สวยงามอีกมากมายเลยค่ะ และนอกจากนี้แล้วก็ยังมีนกแก้วด้วยนะคะ เป็นที่ถูกอกถูกใจน้องๆทุกคนเลยละค่ะ ออกจากล้าวกระต่ายเราจะไปที่คอกแพะกันต่อนะคะ น้องๆมารับหญ้าเอาไปให้น้องแพะทานกันได้เลยค่ะ และพี่เลี้ยงก็ยังใจดีให้น้องๆได้ลองขี่แพะกันด้วยนะคะ แต่ต้องอยู่ในความดูแลของพี่ๆค่ะ นอกจากแพะตัวใหญ่แล้วก็ยังมีลูกแพะตัวเล็กๆ เอาไว้ให้น้องๆได้เล่นกันด้วยนะคะ สนุกสนานกันไปเป็นที่เรียบร้อย ต่อไปเราก็จะไปทำกิจกรรมอื่นๆกันต่อค่ะ ตรงนี้เป็นโรงเห็ดของบ้านพรผู้สร้างนะคะ ซึ่งภายในเราจะมีเห็ดนางฟ้าและเห็ดนางรมที่กำลังทำการบ่มเพาะเชื้ออยู่ค่ะ ออกจากโรงเห็ดมา น้องๆก็จะได้ไปต่อกันที่พิพิธภัณฑ์นะคะ ซึ่งเป็นพิพิธภัณฑ์อนุรักษ์วิถีไทยของบ้านพรผู้สร้างค่ะ ภายในก็จะมีอุปกรณ์ต่างๆ ที่ใช้ในการทำนา ซึ่งจัดแสดงอยู่ภายในพิพิธภัณฑ์ค่ะ อุปกรณ์ต่างๆของเราก็มีมากมายครบวงจรเลยนะคะ ส่วนข้าวที่เรานำมาสาธิตให้น้องๆ ก็เป็นข้าวที่เราปลูกกันเอง ซึ่งมีทั้งหมด 2 สายพันธุ์ คือพันธุ์ไรซ์เบอร์รี่ และพันธุ์สังหยดค่ะ ได้เวลาพักทานอาหารเที่ยงกันแล้วนะคะ เราไปล้างมือทำความสะอาดให้เรียบร้อย แล้วไปรับอาหารเที่ยงมาทานกันเลยค่ะ อาหารเที่ยงของน้องๆในวันนี้เป็นอาหารจานเดียวนะคะ ทานคู่กับน้ำซุปร้อนๆ อร่อยมากๆเลยล่ะค่ะ น้องๆต่อแถวมารับข้าวกันไปทานได้เลยนะคะ เพราะหลังจากทานอาหารเสร็จแล้ว เราก็จะได้เวลาปิดกิจกรรมในวันนี้กันแล้วค่ะ หลังจากที่น้องๆ ได้ทานข้าวกันเสร็จแล้ว ก็ถึงเวลาของกิจกรรมการเรียนรู้สุดท้าย นั่นก็คือการฝึกการพึ่งพาตนเองอย่างยั่งยืน โดยเริ่มต้นง่ายๆ ด้วยการล้างจานชามของตนเองเพื่อสุขอนามัยและฝึกระเบียบวินัยในตนเองค่ะ
นะคะก็สำหรับวันนี้นะคะ ในนามของคณะครูนักเรียนโรงเรียนวัดบางแหวนนะคะ ก็ต้องขอขอบพระคุณทางคณะวิทยากรของพรผู้สร้างเป็นอย่างสูงนะคะ ที่ได้สละเวลานะคะ ดูแล ลูกลิง <laughs> นะคะ ดูแลน้องๆในวัดบางแหวนให้มีความรู้ อย่างมากที่สุดต้องบอกว่าอย่างมากที่สุดนะคะ เนื่องจากว่า วันนี้สิ่งที่เด็กๆได้ไป สามารถนำกลับไปปฏิบัตินำกลับไปใช้นำกลับไปทำที่โรงเรียนได้เลยนะคะ อย่างเช่นในเรื่องของ การทำปุ๋ยหมักนะคะ การปลูกผักสวนครัว การดูแลการยังชีพการความเป็นอยู่ของบุคลากรที่นี่นะคะ ถือว่าเป็นโรงเรียนที่ช่วยส่งเสริมในเรื่องของการใช้ชีวิตประจำวันนะคะ เนื่องจากว่าเด็กๆส่วนใหญ่ตอนนี้เวลาทั้งหมดน้องจะอยู่กับโซเชียลอยู่กับโทรศัพท์มากกว่าการที่จะได้ใช้ตัวเองมาเรียนรู้ ความเป็นอยู่การใช้ชีวิตแบบธรรมชาติ การใช้ธรรมชาติบำบัด นะคะ ถือว่าเป็นการนำธรรมชาติที่มีอยู่รอบตัวเรา ธรรมชาติ ที่เราต้องใช้ในชีวิตประจำวันมาใช้เพื่อดูแลตัวเองให้ตัวเองเป็นบุคคลที่มีความเข้มแข็ง เป็นบุคคลที่มีคุณภาพนะคะ ซึ่งในพรผู้สร้างถามว่าผอ.มาที่นี่ไม่ใช่ครั้งแรก มาเที่ยวเป็นการส่วนตัวบ้างแล้วก่อนหน้านี้พาลูกสาวมาเที่ยวแล้วนะคะ ได้มาเห็น การใช้ชีวิตที่นี่ได้มาเห็นทักษะการสอน ความเป็นอยู่ของเด็กๆที่นี่ก็ประทับใจนะคะ ประทับใจตั้งแต่ครั้งที่ ตอนนั้นมายังไม่เยอะขนาดนี้นะคะ ก็ประทับใจตั้งแต่ตอนนั้น แล้วก็พอรอบนี้ได้พูดคุยกับคุณครูเสร็จแล้วก็บอกว่าเราลองมาดูที่นี่ต้องการให้เด็กๆของเราเนี่ยมาอยู่กับธรรมชาติมาอยู่กับความเป็นจริงที่เราจะต้องเดิน เราจะต้องใช้ในชีวิตประจำวันดีกว่า การไปสัมผัสในสังคมเมืองหรือ ไปสัมผัสจับต้องกับอะไรที่มันไม่สามารถนำกลับมาใช้ได้ในชีวิตจริง ๆนะคะ ก็เลยเสนอนำเสนอไปให้คุณครูลองมาศึกษาที่นี่ดูนะคะ ก็หวังเป็นอย่างยิ่งนะคะ หวังเป็นอย่างยิ่งว่า เด็กๆวัดบางแหวนทุกคนจะสามารถนำความรู้ที่ได้รับจากพี่ๆในวันนี้นะคะ กลับไปปฏิบัติใช้ในชีวิตประจำวันของตัวเองทั้งที่บ้านและที่โรงเรียนนะคะ ก็สำหรับวันนี้ต้องขอขอบคุณคณะวิทยากร จากพรผู้สร้างทุกคนนะคะ เป็นอย่างสูงอีกครั้งหนึ่งค่ะ ขอเสียงตบมือดังๆให้พี่ๆหน่อยค่ะ ค่ะ
โอเค ขอบคุณมากเลยค่ะ ขอบคุณ
พวกเราบ้านพรผู้สร้าง ต้องขอขอบคุณท่านผู้อำนวยการ คณะคุณครูและน้องๆ จากโรงเรียนวัดบางแหวน ที่ไว้ใจให้พวกเราได้ดูแลน้องๆทุกๆ คนนะคะสำหรับท่านใดที่สนใจทัศนศึกษา ดูงานหรือเข้าค่ายพักแรมที่บ้านพรผู้สร้าง ก็สามารถติดต่อจองคิวกันมาได้ที่เพจพรผู้สร้างนะคะ แล้วมาพบกันที่บ้านพรผู้สร้างสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ